มีห้องว่างให้เช่านะครับ มาที่ร้านถูกดีมีมาตรฐานไก่ทอดร่องส้าวด้วยนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะพาชม อยู่ด้านข้างนะครับ อยู่ด้านข้าง ร้านถูกดีนั่นนะครับมาที่ ซอย 3นี่เลยครับ เลื่อนไปประมาณขับเข้าไปอยู่ประมาณ100 กว่าเมตรนะครับ หอจะอยู่ด้านขวามือนะครับ เป็นหอพักกันทาผามนะครับ นี่ นะครับ นี่นะครับบรรยากาศนะครับ เข้ามาเลยนะครับ นี่มีอยู่ประมาณ8ห้องนะครับ ห้องที่ว่า หอมีอยู่8ห้องนะครับ มาดูหน้าหอก่อนนะครับนี่หน้าหอจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ร่มรื่นนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูห้องที่ว่างก่อนนะครับ นี่เป็นห้องที่7เนาะ มี ที่จอดรถให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวพาไปชมด้านในนะครับด้านในห้องนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ มีเตียงนะครับ แล้วก็เป็นห้องแอร์นะครับเนาะ เป็นห้องแอร์มีตู้ให้ด้วยนะครับ ตู้อย่างดีนะครับ ตู้เสื้อผ้าเนาะ แล้วก็พัดลมให้ด้วยนะครับ ห้อง4ขนาด 4x4 นะครับเป็นเพดานเรียบนะครับ เก็บเสียงนะครับ เพดานก็สูงด้วยนะครับ มีกล่องดิจิตอลทีวีด้วยให้ด้วยนะครับ แล้วก็ฟรี Wi-Fi ด้วยนะครับ Wi-Fi ฟรีนะครับเปิดใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวพาไปดูข้างหลังห้องนะครับ เนี่ยหลังห้องกว้างนะครับ สามารถเลี้ยงแมวได้ด้วยนะครับเลี้ยงแมวแต่ไม่อนุญาตหมานะครับเพราะเดี๋ยวเสียงดังเนาะแมวนี่ยังเงียบๆอยู่ด้านหลังได้นะครับ ด้านหลังกว้างนะครับเนาะ นี่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำได้นะครับ นี่นะครับ รายละเอียดเดี๋ยวผมเขียนไว้ ไอ้ท้ายคลิปนะครับ ดูให้จนจบคลิปนะครับ นี่นะครับ ขอบคุณครับ